สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้เราก็จะมาทำความรู้จักกับชนิดข้อมูลแบบตรรกะนะครับ หรือที่เรียกว่าบูลีนนะครับ ครับตัวภาษา Python ครับก็มีรูปแบบของชนิดข้อมูลที่เป็นตรรกะ หรือที่เรียกว่าเป็นบูลีนนะครับ โดยบูลีนนั้นจะสามารถมีได้เพียงแค่ สอง ค่าก็คือ true กับ false นะครับ โดยที่ true นั้นก็หมายถึงนะครับเมื่อตรวจสอบ และได้ผลลัพธ์เป็น true ก็คือเป็นจริงนั่นเอง แต่เมื่อเป็น false นะครับก็คือเป็นเท็จนะครับ เรามาดูรูปแบบ ของ true กับ false นะครับ ว่าจะมีลักษณะหน้าตาเป็นแบบไหน ครับในภาษา Python ครับถ้าเราเขียนในลักษณะที่มีวงเล็บนะครับเราก็มีค่า สอง ค่าตามด้วย operator นะครับ สัญลักษณ์พวกนี้เป็น operator ที่ใช้สำหรับการเปรียบเทียบ นะครับโดยที่ค่าของ operator นั้นเมื่อเปรียบเทียบแล้วก็จะให้ผลลัพธ์ที่เป็นชนิดข้อมูลแบบตรรกะหรือว่าบูลีนนั่นเอง นะครับเราลองมาดูว่าเมื่อทำการเปรียบเทียบและทำการปริ้นออกมาแล้วนะครับ ข้อมูลที่เป็น true กับ false นั้นจะมาในลักษณะไหน ที่แท็บ Terminal นะครับหรือว่า Console tab นะครับเมื่อทำการ run นะครับ เราก็สังเกตเห็นได้ว่านะครับ มี true false false true นะครับ ซึ่งในบรรทัดที่หนึ่งครับผมทำการเปรียบเทียบค่า สิบ มากกว่า เก้า หรือไม่นะครับแล้วก็ทำการ print ออกไปที่ Terminal นะครับซึ่ง สิบ นั้นมากกว่า เก้า นะครับเป็นจริงก็คือเป็น true นั่นเอง แต่เมื่อในบรรทัดที่สองครับผมทำการเปรียบเทียบค่าว่า เก้า นั้นมากกว่า สิบ หรือไม่นะครับซึ่งเมื่อเปรียบเทียบแล้วนะครับ เก้า นั้น น้อยกว่า สิบ นะครับผลของการเปรียบเทียบจึงเป็นเท็จนั่นเองนะครับ เก้า ไม่ได้มากกว่า สิบ และเมื่อผมทำการเปรียบเทียบในบรรทัดที่สามครับทำการปริ้นวงเล็บ สิบ เท่ากับ เก้า หรือไม่นะครับ สิบ เท่ากับ เก้า นั้นเมื่อเปรียบเทียบแล้วก็เป็นเท็จนะครับ แต่ในบรรทัดที่สี่ครับผมทำการเปรียบเทียบ สิบ เท่ากับ สิบ หรือไม่ สิบ นั้นมีค่าเท่ากับ สิบ ซึ่งก็เป็นจริงนะครับก็จะเป็น true ซึ่งนี่ก็คือข้อมูลที่เป็นแบบบูลีนนะครับหรือว่าเป็นตรรกะซึ่งก็จะให้ค่าสองค่าก็คือ true กับ false ซึ่งในภาษาคอมพิวเตอร์อื่นก็มีรูปแบบของข้อมูลชิ้นนี้ให้ใช้งานนะครับตัว Python ก็จะมีลักษณะหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับเมื่อเปรียบเทียบแล้ว เป็นจริงก็คือ true เปรียบเทียบแล้วเป็นเท็จก็คือ false สำหรับคลิปนี้ขอจบลงแค่นี้ครับขอบคุณครับ